สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมกับนิชากับไข่มุกครับ แปลกๆ เสียใจ เสียใจ แข่งกับหิงกับตา จนกับไก่เก๊ มึงจะมีมาจาก เดี๋ยวสดไว้มาม่า อดตาย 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 มันตาม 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 พี่น้อง พี่น้อง มันตาม ไอ้น้อย ไอ้น้อย หยุดตาม หยุดตาม อด อดตาย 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 อด ตายกันหมด อด อดตาย อดตายก็ เรียบร้อย อดตายเต๊อะ วะ มีมือ แสงของแสง แสงตะโค ไม่ใช้มือ มันจะใช้เท้าของผม เงิน เรียบร้อย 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 ไม่ต้อง อดตาย อดตาย ต้มปลาวาฬนี่ มันจะเป็นอะไรมากไหมอะ บ้าเปล่าไอ้ชาย มาต้องเล่น ข้าวต้มปลาวาฬมาแล้ว มาแล้ว มาเพียบ เรียบร้อย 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 ช่วยก่อนกา ช่วยก่อน อันนี้ ช่วย ระวัง บ่ต้อง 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 โคล่า ว้าย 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 เดี๋ยว ปากแจ๋วแจ๋ว
Can't handle me. Hold up. Ain't you Daniel B? You can't handle me.
อย่าทำผม อย่าทำผม
Ain't you Daniel B? You can't handle me. Ain't you Nathaniel B? What is it? You can't handle me.
ปา ปาโต้ย ข้าวต้มปลาวาฬ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจก่อนออกจากที่ทำงาน เพื่อเช็คทำความสะอาดโต๊ะทำงานของคุณ และไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม อย่าปล่อยให้ ฮาเปอร์บาร์บี้เกิร์ล ไม่มีโคล่าแล้ว วิ่งตามบ่ทัน สมน้ำหน้าอะ มันจะรอดไหมเนี่ย อันนี้เกม
Communist target acquired. Communist target acquired.
โอ๊ต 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 บ่ต้อง บ่ต้อง
Liberty Prime is
บ่ต้องแล้วมั้ง โอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตได้เงิน แย่งกัน
Will not fear the Red Menace.
เอ้ย มันตาม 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 ไป
We will not fear the Red Menace. We will not fear the Red Menace. All systems nominal. Weapons hot. Mission Liberty Prime. Communist target acquired. Liberty Prime.
บ่ต้อง บ่ต้อง
Communist target acquired.
อันแน่ อันแน่ อันแน่
We will not fear the
แน่ จบข่าว อันแน่
Target acquired.
ตะมุตะมิ อันแน่ แซ่บ ตายแล้ว อุ๊ย ตายแล้ว ปาแก้นี่ก็ได้ จากดิกได้แล้วเด้อ อด อด อดมั้ง อดละมั้ง อุ๊ย ฮะ แปดโคล่า กบดีดอมดอมดอม yes yes กบดีดอมรีบรีบ 27 เอ๊ะ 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 ผมเจ็บ โอ้โห วิ ตะมุตะมิ เอ๊ะ แต่ว่างเมือง เออ แง่ว เออ มันอยู่ไหน สัญญาณไม่ดีเลย หาทางบ่เจอมั้ง เออ เจอแล้ว เออ ไม่ถึงว่า โอ้ โอ้ หาไม่เจอ ไม่ต้องเล่นดีปะ เออ มันจะมาตก ปกดากดีกดา ตกเลยกา เฮ้ย เลยแวบๆ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆ ว้าว ขอเป็นปลาวาฬ ดาดีก็ได้แล้วกัน จาลีปามัน จาลีปามัน ซัน ซันนานานา ซัน ซันนานา จาลี จาลี
I'll be your killer fish for the evening.
บอกมั้ง
I'll be your killer fish.
จ้าจ้าดีจ้า จ้าจ้า
Hello, I'll be your killer fish for the evening.
จ้าจ้าดีจ้า
I'll be your killer fish.
จ้าดีป่ามัน ซันซันนันนันซันนันนัน Bye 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 bye.